ดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานกุหลาบตูมก้นแหลมนะคะ ใช้ริบบิ้นสามเส้นนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็ประกอบไปด้วยริบบิ้นขนาด สองนิ้วนะคะจำนวนสามเส้นความยาวอยู่ที่สามสิบนิ้วนะคะ แล้วก็มีเหรียญบาทแล้วก็กรรไกรเช่นเคยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาแล้วก็พับริบบิ้น ไปตรงส่วนปลายนะคะ ให้ปลายส่วน เหลื่อมกันประมาณสามเซนนะคะ หลังจากนั้นใช้นิ้วกดกดให้เป็นรอยนะคะ หลังจากนั้นเรากลับด้านที่ยาวขึ้นด้านบนนะคะ แยกริบบิ้นออกเป็นสามเส้น นะคะ สามเส้น หลังจากนั้นให้นำเส้นที่สองมาคล้องไปบนเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามคล้องไปบนเส้นที่สอง หลังจากนั้นใช้ปลายนะคะ สอดเข้าไปบนเส้นแรก แล้วเราก็จะดึงให้กระชับ ลักษณะการทำก็คล้ายๆเอ่อทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่าตอนตัวนี้เราจะใช้ริบบิ้นแค่สามเส้นนะคะ ถ้า วิธีที่ถูกต้องแล้วมันก็จะ ลงเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ เมื่อเรา สอดแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นกรวยนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาพับ ลักษณะคล้ายๆฐานส้มเลยนะคะ นี้ดึงให้แน่น โดยเราจะใช้เส้นที่อยู่ล่างสุด ตรงนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วเส้นที่อยู่ขวามือพับลงมา ด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ เส้นที่อยู่บนสุดสอดเข้ามาบนเส้นแรกที่เราพับเข้าไปเลยค่ะ สอดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะดึงนะคะ สังเกตว่าถ้า ถ้าเมื่อเวลาเราดึงแล้ว ปลายของเขาจะเป็นแหลมๆขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะเพื่อนๆ เราดึงกระชับแล้วนะคะ ต่อมาเราจะขึ้นฐานลักษณะคล้ายกับฐานส้มนะคะ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ นะคะ หลังจากนั้นก็ทำเหมือนฐานส้มเลยค่ะ ทับไปบนเส้นแรกนะคะ จนได้สี่เส้น หลังจากนั้นเราก็ดึงเส้นที่อยู่ล่างสุดลง แล้วหยิบเส้นที่อยู่ข้างล่างขึ้นนะคะ ดึงลง เส้นที่อยู่ข้างล่างหยิบขึ้น แล้วก็ดึงลง หลังจากนั้นเมื่อเหลือสามเส้นนะคะ เราก็จะทำการสอดนะคะ โดยสอดเข้าไปบนช่องแรกช่องนี้ เส้นถัดมานะคะ ผ่านช่องที่หนึ่งกับช่องที่สอง เส้นถัดมานะคะก็ผ่านช่องที่หนึ่ง สอง สาม จะดูยากนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าตัวนี้จะเป็นฐานสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อเราสอดครบแล้วเราก็ดึงให้ กระชับนะคะค่อยๆดึง ก็จะได้ปลายแหลม แบบนี้นะคะ เมื่อดึงกระชับแล้วนะคะให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะหลังจากนั้นเราก็จะทำในชั้นถัดไปนะคะโดยให้เพื่อนๆหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้ว ให้วนไปทางซ้ายนะคะโดยหยิบเส้นนี้มาทับ หนึ่ง ทับสอง ทับสามนะคะด้านบนก็จะมีทั้งหมดสี่เส้นนะคะหลังจากนั้นก็ให้ดึงลง นะคะดึงลงแล้วหยิบเส้นนี้ขึ้นมาทับให้ด้านบนมีสี่เส้นนะคะแล้วก็ดึงลง ขึ้นมาทับแล้วก็ดึงลงนะคะเมื่อดึงลงเสร็จ ด้านบนของเราก็จะเหลือสามเส้นต่อไปเราก็จะทำการสอดนะคะ ใช้เส้นที่อยู่ล่างสุดสอดเข้าไปในช่องแรกช่องนี้นะคะ ต่อมาเส้นถัดมาค่ะสอดผ่านช่องที่หนึ่งมาทะลุช่องที่สองช่องนี้ ต่อมานะคะเส้นสุดท้ายค่ะสอดผ่านหนึ่งสองสาม หลังจากนั้นก็ดึง ดึงทีละเส้นนะ ก็จะได้ปลายแหลมประมาณนี้ ชับแล้วนะคะให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาในช่วงนี้นะคะให้เราใส่เหรียญบาทเข้าไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะต่อมาเราก็จะสอดนะคะทำการสอดโดยสอดให้ผ่านทั้ง เส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ สอดให้ผ่านสี่หนึ่งสองสามนี้นะคะ เส้นถัดไปเลยค่ะ เราก็จะทำการสอดให้ครบ ทุกเส้นเลยค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ พลิกกลับด้านขึ้นมา ต่อมาเราจะทำกลีบ กลีบนี้นะคะ กลีบตูม วิธีการก็คือหยิบเส้นที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุดนะคะ ขึ้นมา เส้นนี้ ยก ยกขึ้นมาแล้วให้พับ เป็นกลีบบัวประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นให้สอดเข้าไปใน ช่องถัดไปเลยค่ะ ช่องนี้ ดึงพอประมาณนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นให้วนทางซ้ายนะคะ ให้วนทางซ้ายหยิบมา แล้วก็พับให้เป็นกลีบเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะสอดในช่อง ช่องนี้ ช่องถัดมาเลยค่ะ สังเกตริบบิ้นก็จะออกเรียงกันนะคะ ถัดมาเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ยกขึ้นมาแล้วพับเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะสอด เราจะสอดให้ครบทุกเส้นนะคะ ครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะทำการดึงเลยค่ะ ค่อยๆไล่ทยอยดึงทีละเส้น ใช้มือใช้หัวนิ้วโป้งประคองกลีบนะคะ ดันกลีบเข้าไป ก็แน่นประมาณที่เราชอบนะคะ ก็ประมาณนี้เรียบร้อยค่ะ ก็เราก็จะได้ ก้นแหลมๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับด้านนะคะ ต่อมาเราก็จะทำการสอดนะคะ โดยข้ามสามช่องเช่นเคยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ข้ามสามช่องไปเลยนะคะ แล้วก็สอดให้ครบทุกเส้นไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำเก็บ ทำการเก็บปลายที่เหลือนะคะ โดยใช้กรรไกรปลายแหลมตัด ทุกเส้นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กุหลาบ กุหลาบตูมก้นแหลมนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ